At the movies.
คุณผู้ชมกำลังชมรายการ At the Movies กับผมนิทรานกันอยู่ และช่วงให้ความรู้ช่วงนี้มีชื่อว่า At Digital Entertainment ซึ่งอาจารย์วิจิตรบุญชู บรรณาธิการนิตยสาร The Wave นั้นวันนี้จะมานำเสนอเรื่องราวของลำโพงมอนิเตอร์รุ่น สี่สามหนึ่งสอง และ Mini สี่สามหนึ่งสอง ความรู้ที่มีความสำคัญนั้นมีเช่นไร โปรดติดตามรายละเอียดกันได้แล้วครับ ช่วง At Digital Entertainment สนับสนุนโดยนิตยสาร The Wave ทุกคำตอบในเทคโนโลยี Home Entertainment
มีลำโพงอยู่ตระกูลหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่เราเรียกกันว่าเป็นลำโพง มาแต่ยุควินเทจ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ถือว่าเป็นลำโพงที่มีอายุยืนยาวนานมากถ้าจะพูดถึงรหัสรุ่น มีอยู่ยุคหนึ่งนะครับทาง เจ บี แอล ซึ่งเป็นผู้ผลิตลำโพงที่มีเทคโนโลยีจากโรงภาพยนตร์นั้นเขาได้คิดลำโพงขึ้นมาคู่หนึ่งนั้นก็คือ ตัวเลขสี่ตัวนะครับเขาจะเรียกกันว่าตัวเลขสี่ตัวนั่นคือ สี่สามหนึ่งหนึ่ง สี่สามหนึ่งสอง นะครับ สี่สามหนึ่งสอง นั้นเป็นลำโพงที่ถือว่ามีอายุยืนยาวมากที่สุดอาจจะพูดได้ว่าหลายสิบปีมาแล้วที่ไม่เคยเปลี่ยนรุ่นเลยเพียงแต่มีการปรับ adapt ในส่วนของโครงสร้างในส่วนของ driver ในส่วนของหลายๆอย่างนะครับที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆแต่ว่า สี่สามหนึ่งสอง นี่จะเป็นลำโพงซึ่งทางสตูดิโอมอนิเตอร์นะครับในห้องอัดเสียงหรือว่าจะเป็นในบางส่วนนะครับของผู้ที่นำไปใช้งานอย่างกว้างขวางเพื่อที่จะดูว่าคุณภาพเสียงที่ออกมาจากลำโพงนั้นเสียงที่ผ่านมานั้นเป็นเสียงที่ตรงต้องกับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับและ สี่สามหนึ่งสอง นี้เองนะครับที่ท่านเห็นว่าเป็นตัวรุ่นปกติจะมีทั้งสีขาวสีดำเนื้อสีไม้นะครับที่เป็นผิวไม้จริงๆนะครับซึ่งทำออกมาหลายเวอร์ชันนี่นะครับความนิยมในญี่ปุ่นเนี่ยต้องถือว่า สี่สามหนึ่งสอง เนี่ยนำโด่งเลยนะครับก็ต้องพูดได้ว่าหลายๆรุ่นของ เจ บี แอล นั้นลำโพงในเซตนี้ สี่สามหนึ่งสอง ถือเป็นชื่อที่ นักเล่นทั้งหลายเนี่ยมีความติดอกติดใจในลำโพงสามทางคู่นี้สังเกตได้ว่าขอบลำโพงนี้เป็นขอบผ้านะครับซึ่งใช้ได้ทนนานมากและ สี่สามหนึ่งสอง นี้เองก็ได้คลอดอีกตัวหนึ่งออกมานะครับตัวเล็กออกมาเราเรียกว่า สี่สามหนึ่งสอง ซึ่งผมอยากจะเรียกว่าเป็นมินินะครับแต่จริงๆแล้วมันก็คือตัวที่ย่อส่วนลงมานะครับ สี่สามหนึ่งสอง ซึ่งเป็น เอ็ม ทู ตัวนี้นะครับก็จะท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีขนาดตัวเล็กมากนะครับที่อยู่เบื้องหลังของผมเนี่ยนะครับเป็นตัวที่มีไซส์ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถไปไว้ในห้องนอนหรือไปฟังเพลงณจุดใดจุดหนึ่งในบ้านได้นะครับซึ่งมีไซส์ขนาดไม่ใหญ่เพราะว่าตามปกติ สี่สามหนึ่งสอง ต้องถือว่าเป็นลำโพงวางหิ้งที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่แต่เมื่อย่อลงมาเป็น สี่สามหนึ่งสอง นะครับตัวเล็กแล้วเนี่ยเป็นตัวมินินี่แล้วเนี่ยลำโพงคู่นี้ก็จะมีไซส์ที่เล็กลงมาประมาณสี่เท่าตัวเห็นจะได้นะครับ driver จะถูกเปลี่ยนหมดนะครับเพียงแต่ว่าคุณภาพของเสียงหรือรายละเอียดต่างๆนี้จะเหมือนเดิมคงเดิมอยู่ตลอดเวลาหมายความว่าพยายามจะทำให้เสียงนั้นนะครับมีคุณภาพแบบเดิมเพียงแต่ไซส์เล็กลง ใช้ในห้องที่เล็กลงไปอีกนะครับเพื่อความเหมาะสมคนญี่ปุ่นจะนิยม สี่สามหนึ่งสอง ซึ่งเป็น เอ็ม ทู ตัวนี้มากนะครับเพราะว่าเป็นลำโพงซึ่งสามารถนำไปใช้งานนอกจากในสตูดิโอเล็กๆแล้วนะครับก็สามารถใช้ในบ้านโดยทั่วๆไปได้สามารถใช้ system เครื่องเสียงขนาดย่อมๆนะครับขับออกมาได้คุณภาพเสียงที่ค่อนข้างดีและครบถ้วนลำโพงมีเทคโนโลยีที่สูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมต้องลองสังเกตดูนะครับว่าลำโพงจากขนาดตู้ใหญ่นะครับกลายมาเป็นตู้เล็กเล็กลงเล็กลงเล็กลงจนมินินะครับ ลำโพง home theater เองก็เช่นเดียวกันท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่ามีหลาย channel จนกระทั่งในหลาย channel ถูกไปใส่ไว้ใน soundbar เพียงตู้เดียวแล้วก็กระจายเสียงออกมากว้างๆ สี่สามหนึ่งสอง นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ สี่สามหนึ่งสอง นั้นเป็นลำโพงมอนิเตอร์โดยแท้ก็คือให้เสียงเที่ยงตรงคนที่ไม่ชอบความจริงเนี่ยมักจะฟัง สี่สามหนึ่งสอง ยากเพราะมันจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างความผิดเพี้ยนของเสียงร้องความไม่เที่ยงตรงของเสียงดนตรี แต่ถ้าเมื่อไหร่ทำทุกอย่างได้ดีแล้วเนี่ยเสียงจะออกมาดีมากเลยนี่ก็คือ สี่สามหนึ่งสอง นะครับซึ่งจะเป็นลำโพงที่อาจจะพูดได้ว่าเป็นตระกูลที่ยั่งยืนยาวนานแล้วก็อยู่ในสตูดิโอมาในในกลุ่มของคนที่เล่นลำโพงที่ต้องการ mix เสียงดนตรีแล้วก็โอนกลับมาฟัง mix เสียงดนตรีแล้วก็โอนกลับมาฟังให้มันใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดเพราะฉะนั้นเองนะครับ สี่สามหนึ่งสอง จึงเป็นลำโพงซึ่งพูดได้ว่า มีความนิยมสูงสุดของ เจ บี แอล แล้ว สี่สามหนึ่งสอง ก็กลายมาเป็นมินิขนาดเล็กอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมจากราคาถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจากราคา สี่ห้าหมื่น ลงมาเหลือประมาณสัก สองหมื่น บาทนะครับเราก็สามารถเล่น สี่สามหนึ่งสอง ได้แต่ว่าย่อส่วนเล็กลงน่ารักน่ารักครับ
และเข้าสู่ At Movie Poster กับคุณต้อมโปสเตอร์แมนกันดีกว่านะครับ แน่นอนเราจะมีโปสเตอร์หนังใหม่ๆ มาฝากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้นะครับคุณต้อมโปสเตอร์แมนจะมาวิเคราะห์ให้เราเห็นใบปิดหลายๆ แบบของพระเอกทอมแฮงค์ที่เขานำแสดงหนังมาในหลายยุคหลายสมัย โปรดติดตามรายละเอียดกันได้แล้วครับ ช่วง At Movie Poster
สวัสดีครับผมโปสเตอร์แมนเวลาเราเดินเข้าโรงหนังเมื่อเห็นใบปิดหนังสิ่งที่ชักจูงหรือว่าดึงดูดความสนใจเราก็มีสององค์ประกอบด้วยกันก็คือ นักแสดงนำกับองค์ประกอบฉากหลังนะครับแต่วันนี้เราจะมาดูดารานำด้วยกันนะครับนั่นคือทอมแฮงค์ผลงานเขามีหลากหลายเรื่องนะครับแล้วก็รูปแบบก็ แตกต่างกันไปนะครับเรามาดูหนังเรื่องแรกของทอมแฮงค์กันเลยดีกว่านะครับนั่นคือ Splash นะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เป็นเรื่องราวของเงือกสาวรูปลักษณ์ที่ผู้ออกแบบออกแบบก็คือวางตัวองค์ประกอบของตัวดารานำกับหญิงสาวแต่เห็นว่าทำไมหญิงสาวใส่แค่เสื้อยืดยาวๆมีองค์ประกอบต่างๆให้ทิ้งไว้นั่นคือตัวรูปปั้นด้านหลังนั่นเองนะครับใบปิดแบบต่อมานะครับก็จะเห็นว่าตัวเงือกสาวที่นอนอยู่ชายหาดแต่ว่าเอาองค์ประกอบของตัวเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเป็นจุดขายซึ่งตอนนั้นเนี่ยดารานำเนี่ยของเราชื่อเสียงยังไม่โด่งดังมากนักนะครับในขณะที่ อีกเรื่องหนึ่งในปีเดียวกันนะครับ นั่นคือ Bachelor Party แต่ว่าองค์ประกอบจุดขายก็คือขาอันเรียวงามนั่นเอง แล้วก็กลุ่มเพื่อนๆต่างๆ เปิดประตูเข้ามาเป็นจุดสนใจที่ดึงดูดตัวผู้มองหรือว่าคนที่มาที่โรงหนังนะครับ ก่อนตัดสินใจตีตั๋วเข้าไป มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นั่นคือ Apollo สิบสาม อันนี้ก็คือขายเรื่องราวของยานอวกาศนะครับที่ทะยานออกจากนอกโลกไปสำรวจ แล้วก็กลับมาไม่ได้เนื่องจากมันมีปัญหาเขาต้องปรับแก้ไขนะครับ นั่นคือองค์ประกอบแรกก็คือให้เห็นตัวยาน แล้วก็ตัวโลกของเรานะฮะไกลๆ ในขณะที่อีกแบบหนึ่งก็ให้เห็นภาพลักษณ์หรือสีหน้าของตัวละครชัดเจนว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้น แล้วก็จะต้องปรับแก้อย่างไร เรามาดูอีกใบปิดเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นคือ Saving Private Ryan ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ อันนี้ผู้ออกแบบใช้เงามาเป็นจุดขาย พร้อมกับบรรยากาศด้านหลังนะครับ นั่นคือเหล่าหมู่เมฆก้อนใหญ่ ในขณะที่อีกแบบหนึ่งเป็นจุดขายก็คือนำดารานำต่างๆ เข้ามาวางไว้นะครับในขณะที่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ The Green Mile ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ก็ยังเห็นว่าผู้ออกแบบใช้เงามาเป็นจุดขาย แต่ว่าโทนสีเปลี่ยนไปนะครับ เป็นออกโทนน้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ในขณะที่แบบจริงที่ใช้ติดตามโรงและเผยแพร่ทั่วไปนะครับ นั่นเป็นภาพวาดอีกทีหนึ่งขายตัวใบหน้าของดารานำชัดเจนนะครับ อันนี้คือจุดขายมาที่อีกเรื่องนึงนะครับ Road to Perdition อันนั้นปี สองพันสอง แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าการวางองค์ประกอบต่างๆเนี่ยของตัวเอกของเรื่องพร้อมกับเด็ก แต่ว่าถ้าเราดูที่ใบหน้าจะไม่เห็นชัดเจนมากนัก เพราะว่าเงาพาดผ่านนะครับ ในขณะที่อีกแบบหนึ่งที่ใช้ในต่างประเทศอีกแบบหนึ่งนะครับ นั่นคือให้เห็นแสงเงาใบหน้าชัดเจนนะครับ ปิดท้ายด้วยในส่วนของตัวแบบที่ขายตัวใบหน้าของดารานำนะครับ แล้วก็มาย่อขยายในส่วนของตัว teaser ตัวแรกให้ปรับเข้ามานะครับ แล้วก็ใส่บรรยากาศโทน dark dark เข้าไปหน่อย ในขณะที่ทอมแฮงค์ไม่ได้แสดงอย่างเดียวเขาพากย์เสียงด้วยนะครับ นั่นคือ Toy Story ตั้งแต่ภาค หนึ่ง ภาค สอง ภาค สาม นะครับ เป็นนายอำเภอวูดดี้นั่นเองนะฮะ ก็เลยเอาจับใบปิดทั้งภาค หนึ่ง ภาค สอง ภาค สาม มาให้ชมกัน เรากลับมาดูใบปิดอีกผลงานหนึ่งนะครับ นั่นคือ Saving มิสเตอร์ Banks นะครับ เป็นคราวนี้เนี่ยผู้ออกแบบเล่นกับเงาเช่นเดียวกัน นั่นคือวางองค์ประกอบของตัวละครบนพื้นขาวนะครับ แต่เงาเนี่ยพาดผ่านมาด้านหน้า ในขณะที่อีกแบบหนึ่งใช้ในแถบยุโรปนะครับ แต่ว่าปรับเอาเงาที่อยู่ด้านหน้าไว้ด้านหลัง แล้วก็ขยายตัวละครให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เรามาดูใบปิดหนังรักกันดีกว่านะครับ Sleepless in Seattle กับ Your Got Mail นะครับ อันนี้ใบปิดลักษณะใกล้เคียงกันก็คือเป็นภาพคู่นะครับ เปลี่ยนฉากหลังเท่านั้นเอง มาที่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ Castaway หรือว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Terminal จะเห็นเรื่องของความโดดเดี่ยวนะครับไม่ว่าจะอยู่บนเกาะหรือว่าอยู่ที่สนามบินผู้ออกแบบวางใบหน้าชัดเจน ในขณะที่อีกแบบหนึ่งก็วางแบบโดดเดี่ยวนะครับแม้จะมีผู้คนมากมายล้อมข้างนะครับเรามาที่ใบปิด Da Vinci Code กับ Angel and Demon นะครับเป็น สองภาคด้วยกันใบปิดเนี่ยผู้ออกแบบใช้โทนสีใกล้เคียงกันนั่นก็คือโทนสีแดงแล้วก็ดำนะครับมาที่กัปตันฟิลิปนะครับอันนี้ก็เห็นใบหน้าด้านข้างชัดเจนผู้ออกแบบวางใบหน้าของตัวดารานำเนี่ยชัดเจนขึ้นแล้วก็ใส่องค์ประกอบของตัวเรื่องราวเข้ามาไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านล่างนั่นเองนะครับมาเรื่องล่าสุดนะครับ Bridge of Spies นะครับอันนี้เรื่องของจับเอาเรื่องของสงครามเย็นเข้ามาเกี่ยวข้องสัญลักษณ์การใช้ธงชาติของใบปิดนะครับแล้วก็เล่นกับเงาโทนสีนะครับออกทึมๆแล้วหลังจากนั้นก็ปรับมาเป็นโทนสีฟ้าหรือเล่นกับแนวออก art art หน่อยสีแดงนะครับแล้วก็สุดท้ายแบบใบปิดต่างๆที่ถูกเผยแพร่อยู่จะใช้โทนสีฟ้าๆแล้วก็ให้เห็นตัวสะพานในขณะที่ของแบบญี่ปุ่นนะครับก็ใส่ดราม่าเข้ามาเล็กน้อยนะครับก็มีภาพตัวเอกของเรื่องเข้ามามีผู้หญิงเข้ามานะครับจะเห็นว่าองค์ประกอบต่างๆเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนไปแต่ว่าใบหน้าของดารานำยังคงโครงสร้างเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือเสน่ห์ของใบปิดหนังติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่ Facebook Postman Fanpage ครับ
ช่วง At Movie Quote
This world's a treasure.
ปิดท้ายรายการในช่วง At Movie Quote กันดีกว่านะครับ ขออนุญาตนำเอาประโยคโดนใจมาจากหนังเรื่อง Interstellar ซึ่งเป็นประโยคภาษาอังกฤษที่กล่าวไว้ว่า The only way humans have ever figured out of getting somewhere is leaving something behind ซึ่งแปลเป็นประโยคภาษาไทยเข้าใจง่ายว่า ทางเดียวที่มนุษย์จะไปข้างหน้าต้องทิ้งบางสิ่งไว้ข้างหลัง
Here we go.
ทั้งหมดนี้นะครับคือ หกสิบ นาทีแห่งความบันเทิงที่ผมวิทรานนำมาฝากนะครับ คุณผู้ชมทางบ้านทุกเช้าวันเสาร์ในเวลาดีๆ แบบนี้นะครับ ทางช่อง MVtv Family กับรายการ At the Movies นะครับ จะดูหนังให้สนุกต้องรู้ลึกรู้จริงรู้แจ้งกับผมทุกสัปดาห์นะครับ ท่านใดที่พลาดในการชมวันนี้นะครับ สามารถเข้าไปทาง ยู อาร์ แอล ข้างล่างนี้กับ ดับเบิลยู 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 ดอท อเมซิ่งกรุ๊ปทีวีไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ วันนี้ขอขอบคุณเสื้อผ้าจากทาง Playboy ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันพักผ่อน วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
At the movies.